กับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสกผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี
ฟัก รับสมัครคนเข้ากลุ่มนะครับ นี่ อีเข้ามาได้ รับแอดนะครับ นี่ก็อ่านได้ ดีดอเว็บพนันนะ ไปแล้ว